แปด ข้อแตกต่างระหว่างเซเว่นที่ญี่ปุ่นกับเซเว่นที่เมืองไทย จะมีอะไรที่เหมือนกันหรือต่างกัน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้เรื่องต่อไป ข้อที่หนึ่ง เซเว่นญี่ปุ่นไม่มีน้องหมานอนเฝ้าหน้าทางเข้า ต้องบอกว่ากลายเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติเซเว่นไปแล้วครับ โดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนเนี่ยกับเหล่าน้องหมาที่มานอนรอรับลมเย็นๆอยู่หน้าประตูเซเว่นเมื่อมีลูกค้าเดินเข้าออก อันนี้ที่ญี่ปุ่นไม่มีแน่ๆครับ หรือแม้กระทั่งพี่ตัวนี้ที่เข้ามานอนตากแอร์เย็นๆอย่างสบายใจเลย ข้อที่สองเซเว่นของญี่ปุ่นนั้นมีห้องน้ำให้เข้าด้วยนะครับ หลายคนอาจจะทราบกันบ้างแล้วว่าเซเว่นอีเลฟเว่นที่ญี่ปุ่นนั้นมีห้องน้ำไว้บริการลูกค้าด้วย ซึ่งในประเทศไทยของเรานั้นยังไม่มี ข้อที่สามเซเว่นญี่ปุ่นมีสัญญาณ Wi-Fi ให้ใช้ฟรี เนื่องจากว่าภายในเซเว่นอีเลฟเว่นของญี่ปุ่นนั้นในหลายสาขามีที่นั่งสำหรับทานอาหารแบบร้านฟาสต์ฟู้ด รวมถึงมีปลั๊กเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์ให้ด้วย จึงไม่แปลกที่เขาจะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ให้ลูกค้าใช้ฟรี และไม่แน่ว่าในอนาคตเซเว่นบ้านเราอาจจะมีแบบเขาบ้างก็ได้ ข้อที่สี่ มีธนาคารเซเว่นพร้อมตู้ เอ ที เอ็ม ให้กดเงินด้วย ตู้ เอ ที เอ็ม หรือตู้ ซี ดี ของประเทศญี่ปุ่นนั้น มักจะมีปัญหาไม่สามารถใช้บัตรเงินสดธนาคาร บัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตที่เรามีอยู่ได้ แต่ถ้าเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ของ เซเว่นแบงค์ ที่อยู่ในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น แล้ว สามารถถอนเงินสดเป็นเงินเยนได้เลย ไม่ว่าจะตอนเช้าตอนสายตอนบ่ายหรือตอนเย็น ตู้ เอ ที เอ็ม นี้มีอยู่กระจายไปทั่วญี่ปุ่นมากกว่า สองหมื่นหกพัน ตู้เลยทีเดียว ข้อที่ห้า ในเซเว่นญี่ปุ่นมีเครื่องถ่ายเอกสาร เนื่องจากประเทศญี่ปุ่นไม่ค่อยมีร้านบริการถ่ายเอกสารเหมือนในบ้านเรา อีกทั้งเป็นประเทศที่ร้านปริ้นเอกสารหายากมาก แต่ความสะดวกนั้นหาได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเอง ใครว่าเซเว่นเมืองไทยมีแทบทุกอย่าง อย่างน้อยนี่ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ไม่มีใช่ไหมล่ะครับ ข้อที่หก เครื่องทำกาแฟสดแบบบริการตัวเอง เซเว่นอีเลฟเว่นที่ญี่ปุ่นนั้นเขาไปไกลมากเลยล่ะครับ ด้วยความที่คนญี่ปุ่นชอบดื่มกาแฟกันมากๆเลย ขนาดที่ว่าลูกค้าสามารถชงกาแฟสดได้ด้วยตนเอง แถมราคาไม่แพงอีกด้วย ข้อที่เจ็ด โซนอาหารและขนมที่ทำสดๆแบบวันต่อวัน ข้อนี้ค่อนข้างแตกต่างกับบ้านเรามากทีเดียวครับ เบนโตะหรือข้าวในเซเว่นอีเลฟเว่นญี่ปุ่น ต้องบอกว่าฝากท้องได้แบบทุกวันแบบไม่เบื่อเลยทีเดียว อีกทั้งเป็นอาหารสดๆที่เขาทำกันแบบสดๆทุกวัน รวมไปถึงขนมเค้กขนมปังพุดดิ้งของหวานนานาชนิดที่มีเมนูไม่ซ้ำกันด้วย สำหรับเซเว่นอีเลฟเว่นในเมืองไทยเราตอนนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารแช่แข็งซะส่วนใหญ่ และข้อที่ แปด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เรื่องนี้คิดว่ามีความแตกต่างกันอย่างมาก เนื่องด้วยกฎหมายของแต่ละประเทศที่มีไม่เหมือนกัน เซเว่นอีเลฟเว่นที่ญี่ปุ่นนั้น วางขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนชั้นวางขายธรรมดา และในตู้แช่เย็น สำหรับเมืองไทยจะเห็นว่ามีขายเฉพาะด้านหลังเคาน์เตอร์พนักงานเท่านั้น รวมทั้งที่เมืองไทยของเรานั้นมีการควบคุมช่วงเวลาจำหน่ายอีกด้วยครับ อย่างไรก็ตาม ความแตกต่างนี้อาจเกิดจากวัฒนธรรมประเพณีที่ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาของแต่ละประเทศ แต่ยังไงถ้าหิวเมื่อไหร่เราก็ต้องแวะเซเว่นอยู่ดี